สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้มาพบกับผมก็จิล่ากันอีกเช่นเคยกับในเกม Toram Online อีกแล้ว <laughs> วันนี้ มากับในสายอาชีพของดาบมือเดียว เป็นดาบมือเดียวแบบ เพียวสายซอย เน้นตีเร็ว เหมือนเดิมเหมือนกับสายที่ผ่านมายกเว้นหอก เป็นคนที่ชอบเห็น damage ที่เด้งรัวๆ โดยการโจมตีแบบปกติอะไรแบบเนี้ย มาแนะนำในช่วงของช่วงเลเวล 100 ประมาณช่วงเลเวล 100 แต่ผมมีตัวที่เลเวลประมาณ 210 อยู่นะ เลเวลสูงสุดยังไม่ตัน อันนี้ไม่ได้แบบ ID ใหม่อะไรนะ มาปั้นเป็นอาชีพใหม่ดู โอเค เดี๋ยว ไป ดูกันที่ status ก่อนแล้วกัน status เป็น Strength นำตามด้วย AGI โดยปกติแล้วสายดาบมือเดียว สายดาบเนี่ย คือเขาจะอัพเป็น Strength แล้วก็ Dex ซะมากกว่า 2 ค่านี้ ก็อย่างที่กล่าวไปในช่วงต้นคลิปที่บอกว่าเราจะมาในเป็นแบบสายซอย สายตีเร็ว ก็เลยต้องมี AGI เดี๋ยว ให้ Strength ขึ้นไปที่ 200 ที่ให้มันตันก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยเอา AGI ตาม โอเค ถัดไปในส่วนของ skill ดาบ จัดไปเลย Hard Hit 5 Assault 5 Trigger Slash 5 แล้วตามมาด้วย Rampage 10เป็น skill main หลักหลักๆที่เราใช้เลย ก็คือ Rampage นี่แหละ แล้วก็ Meteor Breaker จริงๆ เอา10ไว้เลยก็ดี เป็น skill ที่เอาไว้ poke เป็น skill damage แบบ เป็นก้อน อันนี้เอาไว้ก็ดีแต่อันนี้ผมเอาไว้ก่อน แต้มเอาไว้ก่อน คือเดี๋ยวจะบอกเหตุผลอีกที ในส่วนของ Sword Mastery นี่แน่นอน 10 Quick Slash 10 Sword Technique 10 เอามาเลยที่มันเกื้อหนุนกับสายดาบของเรา War Cry 10 Berserk 10 แน่นอน skill เวท สาย DPS ต้องมี จัดมาเลยแถวบน เป็นเอามาเอาImpact 7 แล้วก็ Final 1 เอามาใช้ในส่วนของ combo Meteor แป๊บนึงนะ ในส่วนของ skill เวท จริงๆมีความคิดหนึ่งก็คืออยากเพิ่มระยะโจมตี อยากอัพสัก3 ประมาณ 3-4 เพื่อแบบยืดระยะโจมตีให้เพิ่มขึ้น แต่ว่าโครงการนี้ขอ ผัดไว้ก่อน <laughs> แต่มีความคิดที่อยากจะอัพอยู่ skill คาตานะ เอาอัพอันนี้มา 5 เพื่อมาเอาชูคุจิ จะได้เข้าประชิด บอสได้เร็ว Two Hand ต้องอัพ แต่ที่ไม่ได้อัพตรงนี้เพราะ มีผมได้ซื้อ skill ดวงดาวมา น่าจะเป็น skill คิตันดวงดาวสักอย่างนี้แหละ ซื้อในร้านค้ามา แต่ถ้าไม่มีก็อัพก็ได้ แต่ผมแค่ไม่อยากเปลืองแต้ม จริงๆเอาอัพเพิ่มเอาไอ้นี่ด้วยนะ คาริกิ ถ้าใครอยากใช้ แต่สำหรับผม ในการฟื้นฟู MP สายผมเนี่ย มันโอเคแล้ว มันพอได้ มันพอใช้ได้ มันพอโอเค ถามว่าเร็วไหม มันก็ไม่ได้เร็วมาก แต่เดี๋ยวค่อยไปปรับใช้ในส่วนของหินอีกทีก็ได้ โอเค skill ดาบคู่ ไอ้นี่คือตัวที่ทำให้ผมรู้สึกชั่งใจอยากจะเอามาอัพ ก็คือ Flash Blast เนี่ย มันใช้กับดาบมือเดียวได้ไง ก็คือในจังหวะที่เรากด avoid อะไรเงี้ย มันก็จะโจมตีสวนไป แรง น่าจะแรงอยู่ ก็เลยชั่งใจไว้ก่อนเดี๋ยว ตอนนี้ยังคิดหนักอยู่ ก็เลยขอเก็บแต้มเวลไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวจะมีการอัปเดตใน ภายภาคหน้า อีกอันนึงที่อยากจะเอาก็คือเร็วดุจเทพ แต่ยังไม่เข้าใจมันเหมือนกันว่ามันจะใช้กับเราได้ไหม โอเค หอกวายุ ไม่พลาดแน่นอน ก็คือ Quick Aura 10 Warcry Struggle 5 แล้วก็เทพลมกด 10 จริงๆไอเนี่ยไปซื้อเอาก็ได้นะ เอา 10 อะ อัพแค่ 5 พอ ถ้าใครตังถึงอะนะ แต่ผมไม่ถึง <laughs> Dark Power อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ อยากจะเอามาใส่เป็น damage รอง ก็คือเนี่ย skill Soul Hunter แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเนี่ยไอ้ skill ข้างล่างอะที่ลดเกราะ แต่พักไว้ก่อนแต้มดองแต้มไว้ก่อน แล้วก็จะมีส่วนพวก skill เสริมโน่นนี่นั่นอีกเยอะแยะ ซึ่งตอนนี้แต้มยังไม่ถึงก็เลยยังไม่ได้ซื้อเพิ่มเติม โอเค ในส่วนของอัญมณีดวงดาว นี่ที่ผมบอกว่าผมไปซื้อมาคือ Two Hand ช่วงนี้ราคามันลง ไม่เหมือนเมื่อก่อนแพงมาก ตอนนี้ก็ราคาถูกแล้ว ซื้อมาเก็บไว้ก็ดี แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแต่ว่าไอ้นี่ก็อยากจะซื้อมาเพื่ออัพแต้มมันเพิ่ม ไอ้อัพเวลมันเพิ่มคือ Light Armor Mastery จะได้ไม่ต้องไปอัพ อาจจะอัพแค่ในส่วนที่เราจะซื้อมาอัพแค่5เพื่อผ่านไปเอาไอ้ขั้นสุดของมันอะคลาส2คลาส2ของ skill สายเกราะ คลาส2หรือ3นี่แหละจำไม่ได้ ในส่วนของอุปกรณ์ ของผมเป็นดาบ5ปี ดาบมันไม่ได้แรงมากหรอก ATK 360 แค่นี้เอง ออฟก็ เดี๋ยวนะออฟก็ประมาณนี้ ส่วนหินที่ใส่ก็คือ Commander Golem สาย auto ตี auto สาย auto ของเรา เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะไม่ต้องใส่ก็ได้นะไอเนี้ย มันก็ไม่ได้ มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นแต่ มีไงพอดีมีอยู่ก็เลยใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้ออันอื่นมาใส่จะได้เพิ่ม damage ให้มันแรงขึ้น อีกอันนึงเป็นเฮกเตอร์ อันนี้ก็ใช้งบในระดับหนึ่ง ก็เป็นไปได้ก็ใช้ก็ดีอันอื่นที่คอยทดแทนได้มันก็น่าจะมีอยู่ แต่แนะนำเป็นอันนี้น่าจะดีกว่า ในส่วนของเกราะ เป็นเกราะครุส อันนี้อ๋อประมาณนี้เลย โอเคหินเป็นหิน Deluxe Fighter เพิ่มเลือด 5,000 เนี่ยแหละ ปูดเลือดได้เยอะ แล้วก็โจมตีระยะใกล้อีก 6% ATK อีก 2% ในส่วนของอุปกรณ์เสริม ไอ้ที่ผมใช้อยู่คือหูหมาป่ามันเป็นของอีเวนต์ฮาโลวีน มันเพิ่มอัตราคีอีก 25 ซึ่งจริงๆใส่เป็นหมวกอื่นจะดีกว่าที่เพิ่ม damage โดยตรง แต่ว่า พอดียังไม่มั่นใจในกับค่าครีตัวเอง มันกลัวมันติดบ้างไม่ติดบ้าง อย่าให้มันติดตลอดอะไรเงี้ย เดี๋ยว อาจจะมีการปรับใหม่ในอนาคต ซึ่งมันเป็นหมวกเดิมที่เคยมีมาในช่วงของ ไอ้ที่เล่นหมัด ก็เลยเอามาใช้ไปก่อน เนี่ยมันมีค่าการ 25 นี้ไม่เท่าไหร่หรอก แล้ว ATK เพิ่มขึ้น AG 50% น่าจะตาม AG 50% แล้วก็เพิ่มการโจมตีด้วยอาวุธอีก 50 นี่แหละ ส่วนของคริสตัลเป็นมังกรอันธพาลไซมิโอ ใช้อื่นก็ได้นะ อันนี้พอดี มีได้ติดไว้ช่วงนึงเพราะมัน แล้วก็ เห็นว่ามันมีอัตรา critical อีก 15 ก็เลยใส่ไว้ ATK อีก 5% ก็ไม่ได้กิริ้วกิเลอะไร ถือไว้ใช้ไปก่อน ส่วนของแหวนเป็นแหวนมากิน่า แหวนมากิน่าถูก 2 รูเราเอามาใช้เพื่อจะได้ยัดหินเพิ่ม option ให้กับมัน ซื้อมาใช้ก่อนได้ แล้วก็อันนี้เป็น Long Walker อัตราคีอีก 20% ความเร็วโจมตีอีก 1,000 ซอยทีที แล้วก็เวเนน่า อันนี้ก็มันจะมีหินอัปเกรดอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แถม โคตรเปลืองงบ ก็เลยเอา bye bye ไว้ก่อน ให้มันตามมันอู้ฟู่กว่านี้ก็ค่อยว่ากัน แหวนอีกอันหนึ่งที่ จะเอามาใช้ก็ได้ประมาณ2อัน ก็จะมีนี่เครื่องรางแห่งความมืดพลัง แต่แพงมาก2รูก็เลย มันงบเราไม่ถึง เงินเราไม่ถึงก็ใช้เป็น มากิน่าไปก่อน อีกอันนึงจะเป็น นาฬิกาย้อนเวลานี่แหละ นาฬิกาความเร็วโจมตีบวก 1,000 เราจะตีเร็วยิ่งขึ้น โอเค อุปกรณ์ไปแล้ว รีจิส อันนี้ยังไม่มีเดี๋ยวต้องไปหารีจิสที่เป็นอะไรนะ ของ Rampage อะ กับ Hard Hit เอามาใส่ แต่ลงไปแล้วก็ไม่ได้สักทีก็เลย ในส่วนนี้ยังไม่ได้แนะนำอะไร ลืมในส่วนของ combo มาดูในส่วนของ combo ไอ combo แรกเราไม่เท่าไหร่ ไอ S T เนี่ย ตามด้วย Berserk ประหยัดพลัง แล้วก็ Rampage ลมกด อันนี้แทบไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่ แต่ไอที่ใช้หลักๆคือ Hard Hit Berserk แล้วก็ Rampage ข้างบนไม่ได้ใช้เดี๋ยวได้ลบนะลบก่อน ไม่ได้ใช้หรอก เราจะได้เอาไปใช้กับอย่างอื่น โอเค แล้วก็ combo buff เป็นเทพลมกด แล้วก็ Berserk ประหยัดพลัง วอลคายลมกด แล้วก็ Hard Hit ถามว่าทำไมต้องเป็น Hard Hit เอามาใส่ทำไม ที่จริงก็ใส่อย่างอื่นก็ได้แหละ แต่อันเนี้ยปกติเวลาผมกดบวกกด buff อะไรเงี้ย บอสมอนอย่างเงี้ยมันชอบมาตีไง ผมก็เลย Hard Hit ตบสวนไปมันก็จะติดผงะ มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ เราก็จะมีจังหวะหนี จริงๆมีอีกอันนึงที่อยากจะทำก็คือซื้อ skill ของ แอดมา ไอ้ backstep เอามาใส่ข้างหลังแทน Hard Hit ก็ได้ แบบ buff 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 นู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วเราก็ถอยออกมา โดดตบออกมาข้างหลัง นี้ก็ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง combo ของ Meteor คือ Impact Meteor เต็มแรง แล้วก็ Final เต็มแรงก็มาตัด combo อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ เดี๋ยวจะ มาลอง test กับเยติอยู่ไหนล่ะ กับบอสเยติดู โอเคเจอละ ก็ กินยา Tera Speed Pot เพื่อเพิ่มASPD ความเร็วโจมตี พิกอล่า เทพลมกด โอเค เห็นไหม จริงๆ อัพ Meteor มาเพื่อเพิ่ม damage มันก็ได้นะ แต่ <laughs> ผมสนใจ Flash Blast มากกว่าตอนเนี้ย ยังคิดอยู่ว่าจะไปหาตังค์เพื่อมาซื้อ skill Flash Blast โดยเฉพาะดีไหม หรือจะอัพ ไปเลยจะดีกว่า เดี๋ยวอีกสักตัวหาก่อน มีไหมแถวนี้ หายไปไหนหมดนะ โอเคเจอละ ติดเลือดไหล มึน โอ้หลบไม่ทัน โอเคครับก็จะประมาณนี้ สำหรับสายอาชีพ ดาบมือเดียวเพียวๆสายซอย ก็ ไม่ได้เป็นสายที่ดีที่สุดสำหรับ การแนะนำในครั้งนี้ เพราะว่าก็พระผูเล่น เกิดจากความ อยากเล่นสายนี้ ซึ่งคนอื่นเขาอาจจะทำดีกว่านี้ อันนี้คือแนวทางของผม ก็ ทุกคนก็สามารถติชมแนะนำหรือแบบใครมีทริคอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้เผื่อมีคนเข้ามาผ่านเข้ามาจะได้เข้ามาอ่าน แน่นอนว่าตัวผมก็จะมาเข้ามาดูด้วยว่าโอเค มีคนแบบ มีอะไรที่ดีกว่านี้ แนะนำของสวมใส่หรือว่าหิน หรือว่าคอมโบนู่นนี่นั่น ผมก็จะได้เอามาปรับใช้ด้วย เพราะว่า ตัวผมเองมันก็มือใหม่ เรียกว่ามือใหม่เลยแล้วกัน แล้วอีกอย่างก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไร ก็ เล่นแบบจับพลัดจับผลูไปเรื่อยๆ นี่แหละมันถึงจะเป็นความสนุกของเกม MMO เราจะได้หาข้อมูลกับเพื่อนๆ เอามาปรับใช้กับตัวเอง โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามมาอัปเดตเรื่อยๆ ในส่วนของทุกๆสายที่เล่นมา อาจจะมีสายแปลกๆมากกว่านี้ หรือ <laughs> อาจจะเป็นสายแบบเมนหลักที่คนอื่นเขาเล่นกัน โอเคครับผม งั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้า บาย